สวัสดีครับ
จะได้แต้มมันโยนบ้าน
วันนี้พบกับชลิต ชลิตฮะพบกับชลิตฮะ ไงฮะชลิตนี่ อะไรฮะเอาทิปฮะ โอ้ยสัตว์นี่ ชลิตฮะชลิตฮะ ไหนดูดิดูดิดูนะครับหน่อย นี่แล้วถือไว้ไหมอ่ะ ถือไว้ไหมอ่ะ
เพื่อนฝาก
เพื่อนฝากใครฝากไอ้นี่วะโคกี้โคกี้เหรอโอ้โห
มึงอย่านะมึงอย่ามาหากูนะ
โคกี้
อย่าไอ้สัตว์
มือเก็บไว้นั่นไหม
ไม่ได้เก็บจับไม้เล่นเฉย
ไอ้งอครับ
ไอ้เสียม ไม่มีครับไม่มี
สวัสดีฮะรอบรอบชิงฮะวันนี้ เอาหน่อยเอาหน่อย
รอบชิงที่โหลครับ
ชิงกับใคร
ชายดอนปีห้า
ชายดอนปีห้า หายไป
อันนี้สีมครับวันนี้
ง่วงง่วงมาก ง่วงมากเลย ไอ้ดูหลีมดูหลีเหม็น ไอ้นี่ด้วยควัน อื่นอื่นอื่นนะ
มันครับมันครับมันเลย
อากาศหนาว
นี่เราอุณหภูมิเท่าไหร่ฮะตอนนี้
อย่างกับญี่ปุ่นเลย
ติดลบติดลบสามสิบสององศาครับ
โอ้หนาวมาก
หนาวจนผอมเลยครับดูครับหนาวจนไม่เหลืออะไร
สองตัว
เออไทย
อัดดีๆเลย